เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเค ต่อไปเนาะมันเป็นข้อลิงก์กันคือเจ็ดสิบกับเจ็ดสิบเอ็ดยังอยู่ในเรื่องของคำประพันธ์เหมือนเดิมอ่าเขาบอกว่าให้อ่าใช้ข้อความต่อไปนี้เนาะในการตอบคำถามข้อเจ็ดสิบถึงข้อเจ็ดสิบเอ็ด อ่ะมาอ่านกันก่อน โออุรารุ่มร้อนอ่อนกำลัง ถึงบางพึ่งพึ่งรังก็รังร้าง พี่ร้างนางร้างรักสมัครหมาย มาแสนยากฝากผีกับเพื่อนชายแม่เพื่อนตายมิได้มาพยาบาล อ่ะมาดูกันว่าเจ็ดสิบกับเจ็ดสิบเอ็ดเขาถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนาะ คำประพันธ์ข้างต้นมีน้ำเสียงตามข้อใด หนึ่งร้อนรนสองหมดหวังสามห่างเหินสี่ เค้นน่าจะแค้นเคืองนะตรงเนี้ยขอเช็คแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะคะ เออ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้คือ แค้นเคืองค่ะเด็กๆแค้นเคืองเนาะห้าอะไรอาวรณ์ ก็คือจากการที่อ่านคำประพันธ์เมื่อกี้เนาะ น่าจะมีน้ำเสียงตามข้อใด โอเค ส่วนข้อเจ็ดสิบเอ็ดเขาถามว่า ศิลปะการประพันธ์ข้อใด ไม่ปรากฏ ในคำประพันธ์ข้างต้น เนาะ หนึ่งการเล่นคำสองการหลักการหลากคำสามสัมผัสสระสี่สัมผัสพยัญชนะห้าการเล่นเสียงวรรณยุกต์ โอเคคือเรื่องนี้เขาถามถึงน้ำเสียงถูกไหมกับเรื่องของศิลปะในการประพันธ์เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมค่ะเราต้องมี หนึ่งเราต้องถอดอ่านในข้อนี้นะพี่จะเขียนให้ดูว่า เราต้องทำอะไรได้บ้างในการตอบสองข้อนี้ได้ หนึ่งถอดความ พอถอดความได้อะเราจะรู้ ว่ากวีอะ รู้สึกยังไง สอง สิ่งที่ต้องรู้คือ ศิลปะการประพันธ์เนี่ย มีอะไรบ้าง นี่คือสิ่งที่เราต้องรู้ในการทำโจทย์ข้อนี้ อ่ะทีนี้เหมือนเดิมเรามาถอดความกันก่อนละกัน เรามาถอดความกันก่อน ว่าเรื่องเนี้ยมันพูดถึงอะไรเกี่ยวกับอะไรเนาะ โออุรารุ่มร้อนอ่อนกำลัง อุราที่เนี้ยคืออะไรอกถูกปะไอ้เนี้ยแทนแบบใจ รุ่มร้อน ใจมันรุ่มร้อนอ่อนกำลัง ถึงบางพึ่งพึ่งรังก็รังร้างถึงบางพึ่งบางพึ่งเป็นสถานที่ถูกปะ พึ่งเนี้ยคือพึ่งที่เป็นสัตว์ สัตว์จริงๆถูกปะพึ่งรังก็รังร้าง พึ่งก็แบบรังร้างทีเนี้ยความหมายมันค่อนข้างทางลบถูกปะแบบว่าพึ่งก็ไม่มี เนาะถ้าลองไปอย่างนี้เนาะ พี่ร้างนางร้างรักสมัครหมาย ร้างนางเนี้ยคือจากนาง จากรัก สมัครหมาย มาแสนยากแสนยากที่เนี้ยจะแปลว่าลำบากปะ ฝากผีกับเพื่อนชายแม่เพื่อนตายมิได้มาพยาบาลคือตรงเนี้ยเขากำลังพูดว่าตอนเนี้ยใจเขากำลังรุ่มรุ่มร้อนอ่อนกำลังเขาอะเดินทางมาถึงบางพึ่งแล้วนะ แล้วเนี่ยเขาก็เปรียบเทียบว่าพึ่งรังก็รังร้างก็แบบว่าเหมือนเปรียบเทียบกับสิ่งที่ใจเขากำลังรู้สึกกันตอนนี้เพราะว่าเขาอะจากนางจากนางที่เนี้ยคือนางอันเป็นที่รักมาจากนางที่เขารักมา จากมาทำอะไรจากมาลำบากกับเพื่อน เพื่อนของเขาเพราะว่าแม่เพื่อนตายมิได้มาพยาบาลเนาะเพราะฉะนั้นความรู้สึกของกวีเนี่ยควรจะเป็นยังไง คือเหมือนเดิมเห็นปะ การที่เขาพูดว่าอุรารุ่มร้อนเนี่ย แล้วเขาจากนางมาเนี่ยคือการแล้วเขาก็บอกว่าเขาเดินทางมาถึงบางพึ่งแล้วอะคือมันเหมือนเดิมมันคือคือขนบของนิราศลูก คือการเดินทางไกลถูกปะ กับจากนาง อันเป็นที่รัก ซึ่ง พอเรารู้ปุ๊บว่ามันเป็นนิราศเนี่ย เราจะรู้เลยเว้ยว่ากวีเนี่ยกำลังอาลัยอาวรณ์ ถึงนางอันเป็นที่รัก มันเป็นฟีลแบบคิดถึงอ่ะ โอเคนะทีนี้เรามาดูกันว่าเจ็ดสิบข้อเจ็ดสิบ น้ำเสียงเนี่ย ควรตอบข้อไหน ร้อนรน ใช่ไหมหมดหวังใช่ไหมห่างเหินแค้นเคืองอะไรอาวรณ์ เขากำลังเหมือนแบบเพ้อถึงนางอันเป็นที่รักว่าเนี่ยถึงเนี่ยจากน้องมานะถึงบางพึ่งเนี่ยพึ่งมันยังรังระ พึ่งรังเนี่ยมันยังรังร้างเลย ตัวพี่เองเนี่ยก็ร้างจากเจ้ามาจิตใจเนี่ยมันรุ่มร้อนอ่อนกำลัง เป็นอะไรลูก อะไรอาวรณ์ถูกปะ โอเคนะ ไม่แคร์นะลูก ห่างเหินก็ไม่ใช่ หมดหวังไม่ใช่ ร้อนรนเนี่ยคือจิตใจอะรุ่มร้อน แต่ว่าร้อนรนเนี่ยมันไม่ ร้อนรนมันเป็น action ของการที่แบบ ร้อนรนในที่นี้มันเป็น action แบบ พูดไม่ถูกมันเหมือนแบบว่า ทำอะไรไม่ถูกอะร้อนรนไปหมด ร้อนรนเนี่ยคือแบบกระวนกระวายลูก เนาะเจอคำที่สามารถ ทำให้เด็กๆเห็นภาพได้แล้วเนาะทุรนทุราย แต่ น้ำเสียงของเขาในที่เนี้ย คืออาลัยอาวรณ์ถึงนางเป็นที่รักเนาะเพราะฉะนั้นต้องตอบอันนี้ โอเคนะ ต่อไป ตรงเนี้ยมันมาถึงเรื่องของศิลปะ การประพันธ์แล้ว คือการที่เราจะตอบข้อนี้ได้อะ เราต้องรู้ว่าแต่ละศิลปะแต่ละฟีเจอร์ที่เขาให้มาเนี่ยมันคืออะไร ถูกปะ พี่ จะเริ่มจากอันที่ง่ายที่สุดและเจอบ่อยที่สุดก่อน คือสัมผัสสระ เด็กๆน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วว่าสัมผัสสระเนี่ย จริงๆแล้วมันคือสิ่งที่ทุกคำประพันธ์มี เนาะสัมผัสสระเนี่ยเราอาจจะเรียกมันว่า สัมผัสนอก คือจริงๆมันคือสัมผัสที่เราท่องกันตั้งแต่เด็กๆอย่างแบบกาวยานี้นะตัวสุดท้ายของอันนี้นะสัมสระต้องเหมือน ตัวที่สามของวรรคที่สองนะอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือสัมผัสสระหรือสัมผัสนอกซึ่ง โอเค ในตัวเนี้ย สัมผัสสระมีไหม จริงๆสัมผัสสระคือการที่แบบ กวีสรรคำหรือเลือกคำที่แบบใช้สระเดียวกันมาวางอยู่ด้วยกันใน บทในคำประพันธ์เดียวกัน โอเคนะ อ่ะ โออุรารุ่มร้อนอ่อนกำลังเห็นไหมร้อนกับอ่อน ถึงบางพึ่งพึ่งรังก็รังร้าง รังกับรัง นะ พี่ร้างนางรางรักสมัครหมาย ร้างนางเห็นปะ มาแสนยากฝากผีกับเพื่อนชาย ยากกับฝาก เห็นปะ แม่เพื่อนตายมิได้มาพยาบาล เห็นไหม สีชมพูเนี่ยคือลักษณะของสัมผัสสระเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้มีสัมผัสสระเนาะ ต่อไป อันที่พี่จะสอนอันต่อมาเนาะคืออันที่เราน่าจะคุ้นเคยเหมือนกัน สัมผัสพยัญชนะ ขอเปลี่ยนสีนะคะ สัมผัสพยัญชนะเนี่ยก็คือ การที่ เอ่อกวีเนี่ยใช้คำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะเดียวกัน เนาะมาดูกันว่ามีไหม โออุรารุ่มร้อน รุ่มร้อนเห็นปะ อ่อนกำลัง ถึงบางพึ่งพึ่งรังก็รังร้าง รังร้างเห็นไหม พี่ร้างนางร้างรักสมัครหมาย รังรักเนี่ยก็น่าจะได้ มาแสนยากฝากผีกับเพื่อนชายแม่เพื่อนตายมิได้มาพยาบาลเห็นไหมว่ามีสีม่วง เนี่ยอาจจะตรงนี้ก็ได้รังรักใช้รอเรือเหมือนกัน โอเคนะนี่คือสีม่วงคือลักษณะของสัมผัสพยัญชนะเนาะ โอเคเพิ่มเติมเนาะสัมผัสนอกที่พี่พูดเนี่ยคือสัมผัสสระอย่างที่เมื่อกี้ เราพูดกันไปอะ ที่เป็นสีชมพูนี้ใช่ปะคือจริงๆมันอยู่ในวรรคเดียวกัน มันเป็นสัมผัสในโอเคปะคือพูดง่ายๆคือสัมผัสสระเนี่ย เป็นได้ทั้งสัมผัสนอกกับสัมผัสใน คือ สัมผัสสระเนาะเป็นได้ทั้งสัมผัสนอกกับสัมผัสในสัมผัสนอกเนี่ยคือการสัมผัสระหว่างวรรค ส่วนสัมผัสในคือสัมผัสกันในวรรคเดียวกันแต่ว่า ตามคำประพันธ์น่ะ ที่มันมีสัมผัสกันระหว่างวรรคอะ ยังไงก็ตามอะสัมผัสนอกอันนั้นอะเป็นสัมผัสสระเสมอ เข้าใจตรงนี้เนาะ โอเคนะ อ่ะต่อมาพี่จะสอน การเล่นเสียง วรรณยุกต์อันนี้ว่ามันคือตัวไหนเนาะมีลักษณะยังไงการเล่นเสียงวรรณยุกต์ชื่อมันบอกอยู่แล้วมันคือการเล่นวรรณยุกต์ ก็คือเป็นคำที่ โอเค คำที่ ใช้วรรณยุกต์ต่างกัน เนาะ คือ มันจะใช้ วรรณยุกต์ต่างกันแต่ว่ายังเป็นคำแบบ คำ ยังเป็นคำฟอร์มเดียวกันอะแต่ว่าแค่ใช้วรรณยุกต์ต่างกันเช่นเนี่ยรังกับรังเห็นปะ เนี่ยรังกับรัง เห็นปะฟอร์มคำเหมือนกัน แต่มันใช้วรรณยุกต์ต่างกัน โอเคนะ นี่คือการเล่น เสียงวรรณยุกต์ อืมเพราะฉะนั้นอันนี้มี อันนี้มีอันนี้มี ต่อไปการเล่นคำการเล่นคำเนี่ย มีสองแบบ คือการเล่นคำซ้ำ หรือซ้ำคำ กับการเล่นคำพ้อง ต่างกันยังไง ต่างกันที่ว่าการเล่นคำซ้ำเนี่ย ความหมายของคำเนี่ย จะเหมือนกัน ส่วนการเล่นคำพ้องเนี่ย ความหมายคือตัวหน้าตาคำอ่ะจะเหมือนกันแต่ความหมาย จะต่างกัน เนาะซึ่งอ่ะกลับมาดูที่ตัวคำประพันธ์อันนี้ ทีนี้การเล่นคำถูกไหม มาดูว่าตัวไหน ใช้คำเหมือนกัน ค่อนข้างเละเทะเนาะดูตามสีละกันเดี๋ยวพี่แยกสีให้การเล่นคำคือตรงเนี้ยพอเราอ่านใช่ปะเราเจอคำว่าพึ่ง ถึงบางพึ่งพึ่งรังก็รังร้างตรงเนี้ย เขาเล่นเขาใส่คำว่าพึ่งมาถูกปะ พึ่งสองตัวเนี้ยหน้าตามันเหมือนกันแต่ความหมายมันเหมือนกันไหมพึ่งแรกเนี่ยมันเป็นสถานที่ถูกปะบางพึ่ง พึ่งสองเนี่ยคือพึ่ง พึ่งที่เป็นสัตว์ที่มีชีวิตเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคือการเล่นคำอะไรลูกเล่นคำพ้องถูกปะ อืม และตรงนี้ พี่ร้างนางรังรักสมัครหมายร้างตรงเนี้ยคือจาก จากนางจากรัก ตรงเนี้ย คือความหมายมันทำไมลูกความหมายมัน เหมือนกันถูกปะคือการเล่นคำซ้ำหรือซ้ำคำ เพราะฉะนั้น มีการเล่นคำ ต่อไป คือจริงๆอ่ะสอนมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่มีคือการหลักคำ ทีนี้ก่อนจะจากกันไปเราต้องรู้ก่อนว่าการหลักคำคืออะไร การหลากคำเนี่ยคือการใช้คำไวยพจน์ลูก อ่ะเด็กๆอาจจะสงสัยว่าคำไวยพจน์ คำไวยพจน์คืออะไรคำไวยพจน์คือ synonym ลูก ถ้าเทียบง่ายๆกับภาษาอังกฤษคำไวยพจน์คือ synonym อย่างเช่น เอ่อ อย่างเช่นเอ่อคำว่าเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างให้ดูเนาะน่าจะได้เห็นภาพ กัน ว่าคำไวยพจน์เนี่ยคืออะไร เนาะเผื่อใครที่ยังแบบเอ้ยไม่เก็ตว่าคำไวยพจน์คืออะไร คำไวยพจน์เนาะอย่างเช่น คำไวยพจน์ของคำว่าเอ่อ พระอาทิตย์อย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบระวี สุริ ยง เห็นไหม อังสุมา อังสุมาลีอะไรเงี้ย พานุ ทิวากร การหลักคำคืออะไรการหลักคำเนี่ยคือการเอาคำไวยพจน์พวกนี้ ไปใส่ในคำประพันธ์เดียวกันแต่ว่าใช้คำไวยพจน์ มากกว่าแบบสองคำขึ้นไปอะไรเงี้ยนี่คือการหลักคำ โอเคไหม การหลักคำคือการ ใช้คำไวยพจน์นั่นเอง โอเคนะเพราะฉะนั้น ข้อนี้ คำตอบ ของศิลปะการประพันธ์ ที่ไม่มีอยู่ ในคำประพันธ์ ที่เราถอดความกันไปเนาะคือการหลักคำเพราะว่าเราไม่เห็นเลยว่ามีการใช้คำไวยพจน์ใดๆในนี้แต่เราเห็นถึงสัมผัสสระเนาะสีชมพูสัมผัสพยัญชนะสีม่วงการเล่นเสียงวรรณยุกต์สีดำแล้วก็การเล่นคำสีเขียวเนาะทั้งการเล่นคำพ้องกับการเล่นคำซ้ำหรือซ้ำคำโอเคนะ ก็นี่คือสิ่งที่เด็กๆควรรู้ เนาะในการทำข้อแบบนี้ในการที่เขา หลักสำคัญมากๆของคำประพันธ์คือการถอดความ และสิ่งที่ต้องรู้ตามมาก็คือศิลปะการประพันธ์เนาะโอเค
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ดูความรู้เหนื่อยๆ มากินไอติมลิ้นจี่ หืม สดชื่นจังเลย